สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ วัดพุทธบูชาแขวงบางมดเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครนะครับ มีโอกาสผ่านมาก็เลย แวะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดกันนะครับว่า มีอะไร บ้างภายในวัดนี้ซึ่งเป็นวัดใหญ่นะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวก็เข้าไปภายในวัดกันเลยนะครับ นี่คือบริเวณทางเข้าก็เป็นซุ้มประตู มีท้าวเวสสุวรรณ เข้าไปภายในวัดก็จะเห็น หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเลยนะครับ องค์ใหญ่ สูงเด่นเป็นสง่าอยู่ ทางเข้าวัด ซึ่งก็ เป็น พระอริยสงฆ์อีก องค์หนึ่งนะครับ พระหลวงปู่มั่นนะครับ ที่มีฌานอภิญญาไปสูง เป็นพระสายปฏิบัติสายวัดป่า ซึ่งปกติก็จะไม่ค่อยเห็นองค์ใหญ่นะครับ แต่ว่าเข้ามาที่วัดพุทธบูชาแล้วเห็นหลวงปู่มั่นภูริทัตโตองค์ใหญ่ สร้างจากทองเหลืองลมดำนะครับ ทนแดดทนฝน อยู่ที่วัดพุทธบูชา ก็ขอเรียนเชิญศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับ ที่มีโอกาสเดินทางมา แถวๆใกล้เคียงบริเวณนี้แถวประชาอุทิศหรือว่าพระรามสอง ถนนพุทธบูชาก็เชิญมาร่วมกราบไหว้ ทำบุญขอพรขอบารมีได้นะครับ นี่นะครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งปกติก็ผ่านบ่อยวันนี้แต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้เข้ามา ก็เลยลองแวะเข้ามาสักหน่อย หรือว่ามีอะไรดีๆหลายอย่างอยู่ภายในวัด พุทธบูชานี้มากมายนะครับ นี่ก็คือภายในบริเวณวัดพระอุโบสถ สวยงามแบบ เดิมๆนะครับ สวยงามแบบเรียบง่าย เป็นพระอุโบสถที่ กว้างใหญ่พอสมควรนะครับ เนื้อที่วัด กว้างขวางมากนะครับ สถานที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ ถือว่าเป็นวัดที่ใหญ่วัดที่เจริญ วัดพุทธบูชานี่เป็นหอระฆัง เสาไม้แดงนะครับ ทางวัดอนุรักษ์ไว้เป็นหอระฆังเสาไม้แดงนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับ หอระฆัง นี่เป็นหอระฆังใหม่ที่สมัยปัจจุบันนี้นะครับ ทั้งหอกลองด้วย นี่คือพระอุโบสถอีกมุมหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นอุโบสถที่ใหญ่สวยงามนะครับ สวยงามแบบเรียบง่าย เดี๋ยวสักพักจะพาเข้าไปภายในพระอุโบสถนะครับ เพื่อไปกราบพระประธานนะครับ ซึ่ง ได้ยินข่าวว่าเป็นพระประธานที่สวยงามมากนะครับ ภายในพระอุโบสถวัดพุทธบูชานี้นะครับ นี่แหละครับ สมคำล่ำลือจริงๆเลยนะครับ ได้เห็นแล้วก็ อิ่มบุญอิ่มใจนะครับ เป็นหลวงพ่อพระพุทธชินราชจำลองนะครับ แต่ว่า ทำได้เหมือนองค์จริงมากนะครับ ภายในพระอุโบสถก็มีภาพ จิตรกรรมฝาผนังสวยงามมากเลยนะครับ อยากให้ทุกท่านมาดูมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับ โดยเฉพาะ หลวงพ่อพระพุทธชินราชจำลองนี่แหละครับ สวยงามเด่นเป็นสง่า เห็นแล้วอิ่มบุญอิ่มใจ บารมีเกิดเลยนะครับ นี่นะครับ ถึงจะเป็นองค์จำลองนะครับ แต่ว่าเหมือนจริงที่ พิษณุโลกมากเลยนะครับ ถือว่าทำได้สวยงามมากนะครับ ถึงจะแม้จะเป็นองค์จำลองนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะพา ไปชมอีกหนึ่งสถานที่นะครับ นั่นก็คือองค์มหาเจดีย์พุทธบูชานะครับ ซึ่งก็มีความงามนะครับ ตั้งแต่งานอยู่ภายในวัดพุทธบูชานะครับ ด้านในนะครับ ถือว่ามาวัดนี้วัดเดียวคุ้มค่านะครับ กับการทำบุญแล้วก็ได้กราบไหว้ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะหลวงปู่มั่นโพธิสัตโตแล้วก็ได้กราบ หลวงพ่อพระพุทธชินราชจำลองนะครับ แล้วก็ได้กราบพระมหาเจดีย์พุทธบูชานะครับ นี่นะครับ มองอีกมุมหนึ่งนะครับ ขององค์มหาเจดีย์พุทธบูชานะครับ ที่วัดพุทธบูชาแขวงบางมดเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครนะครับ ขอเรียนเชิญศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับ ที่มีโอกาสผ่านมาทางนี้นะครับ หรือได้อยู่ YouTube ช่องนี้ก็ สามารถที่จะมากราบไหว้มาร่วมทำบุญได้นะครับ ทุกวันเวลาเลยนะครับ การเดินทางมาก็สะดวก เข้ามาทางพระรามสองถนนพุทธบูชาหรือว่าถนนประชาอุทิศก็ได้นะครับ นี่ครับไม่ว่าจะมองมุมไหนเหลี่ยมไหนก็สวยงามเลยครับสำหรับ พระมหาเจดีย์พุทธบูชาที่วัดพุทธบูชา กรุงเทพมหานคร นะครับ เป็นอีกวัดที่กว้างขวางนะครับ เนื้อที่หลายไร่นะครับ เดี๋ยวสักพักจะพาขึ้นไปชมข้างบน พระมหาเจดีย์กันว่ามีอะไรอยู่ในภายในเจดีย์บ้างนะครับ เนี่ยครับพาเดินขึ้นไปแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าไปข้างใน นี่นะครับ ภายในพระมหาเจดีย์นะครับ ก็จะมีหลวงพ่อโสธรจำลองนะครับ แล้วก็มีรูปปั้น หลวงปู่มั่นโพธิสัตโตแล้วก็หลวงปู่เทศเทศรังสี พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่อยู่ภายในพระมหาเจดีย์นะครับ ถือว่าวันนี้มีโอกาสมาถ่ายทำ YouTube อิ่มบุญอิ่มใจนะครับ ศรัทธาทั้งบารมีเกิดเลยนะครับ วันนี้ มาที่วัดพุทธบูชานี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่ มีสิ่งที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจได้หลายอย่างนะครับ วัดเดียว ถือว่าคุ้มค่ามากกับการเดินทางมาที่วัดพุทธบูชา แขวงบางมดเขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานครนะครับ การเดินทางมาก็สะดวกนะครับ หรือจะจับ จี พี เอส มาเลยก็ได้นะครับ วัดพุทธบูชา แขวงบางมดเขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานครนะครับ ครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับ วัดพุทธบูชานะครับ วันนี้มีโอกาสได้เดินทางมา ถ่ายทำ YouTube รู้สึกคุ้มค่านะครับ ซึ่งเป็นวัดเดียวแต่ว่า ทำบุญได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพระพุทธชินราชจำลอง หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หรือว่าองค์พระมหาเจดีย์พุทธบูชานะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ หรือว่า จะแชร์ให้ด้วยก็ได้นะครับ เพื่อแบ่งปันให้สำหรับคนที่ต้องการเดินทางมานะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ